สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศจ้า สวัสดีหมดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มื้อนี้พามากินตำแซลมอนกุ้งสดจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็มีกุ้ง กุ้งหัวโตจ้าพี่น้อง อันนี้กุ้งแม่น้ำแม่นบ่จ้า นี่ล่ะ มันมาอยู่นี่มันเขาได้กินเทื่อแรก ตัวบักใหญ่เด้อจ้า มันซื้อมาห้าตัว 9 เหรียญจ้าพี่น้องจ้า เขาได้กิน มันรู้สึกว่ามันแพงเนาะกุ้งนี่เนาะ มันเขาตะรู้ <laughs> แล้วก็มีผักอันนี้เด้อพี่น้องนี่ ผักที่เวิร์นว่ามันแพงมันก็ซื้อมาลอง อันอิหยังก็จำบ่ได้แล้วจ้า แล้วก็นี่ โต้เหมียว แล้วก็ผักอันนี้เนาะจ้า ผักต่างๆหั่นล่ะจ้า มา แล้วก็มีสตรอเบอรี่นำเด้อพี่น้องเด้อ อันมันถูก มื้อนี้ก็เลยได้กิน กุ้งตัวบักใหญ่เด้อสิบอกให้จ้า มึง รายงานผักแล้ว เพียกุ้งใหญ่อีหลีจ้า แล้วก็แซลมอนเด้อ ส่วนท้องก็มี มาๆ พี่น้องจ้า เว้าโดน เว้าหลาย โดนแล้ว เบิ่งเพิ่นน่ะ ฉ่ำๆ ปั๊วๆ เลยจ้า กินตัวใหญ่ๆ ก่อนโลด มาน่ะ ทัปเปอร์แวร์แกเก็บไว้อีเสื้อมา ทัปเปอร์แวร์ไก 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 ว่างจี ลืมอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้อยู่บ้านแม่ป้าจ้า ตอนแรกว่าสิเอาหลานชายมาถ่ายนำ นางอยากมา บัดนี้นางเลยอยากนอนจ้า อยากนอน ไห้งากๆ อยู่ตรงนั้น ได้ยินเสียงบ่ ทานตะวันอ่อน คิดออกแล้ว สตอก็มีจ้า มื้อนี้จัดเต็มคัก ซิมก่อนจ้ะ กุ้งอันเนี้ย จั่งใดคือแพง โอ้ย หดหลาย แซ่บอะ บักหลายโตเลยพี่น้อง กุ้งสด มันจะใส่ใหญ่ๆ แซลมอน พวกนั้นเป็นแซวๆเป็นมิดอิ่มซิมมาจ้ะร้านขึ้นไปนอนแล้ว กุ้งมันแซ่บเนาะ หอมหอม มันซื้อกุ้งรุ่นนี้มา60 ลิงจ้ะพี่น้องจ้ะ60 ริงกิต กิโลหนึ่ง มันตัดออกแค่ไหนเดียว ฝากไปติดตามแฟนเพจ Wern Woei แฟมิลี่น้ำนี้จ้ะเด้อแฟนเพจ Facebook Wern Woei แฟมิลี่จ้ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ให้วันนั้นนะจ้าพอเป็นพี่น้องเมื่อสุขุสุขคน ยังติดแถวเวินบ่ แต่มีก็ขอโทษด้วยจ้ะ สตรอเบอรี่หวานฉ่ำค่ะ น่าสิปิดแต่โดนๆเนาะไฟ เหลี่ยมอยู่น่ะ กวนมา ไม่ยากปิดแต่ไม่ยากก็เปิด เรื่องเข้าใส่ไฟ มันปิดพอดีไฟมันพอดีไม่บอกว่าปิด คนก็สิไปเบิ่งแต่ข่าวโคโรนาจ้ะเนาะ เป็นเงียบๆจ้ะ ชิ้นใหญ่ๆม้วนๆเนาะมันก็กินง่ายจ้ะ หอม กินนำกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แม่ป้าว่าถ้ากินหมดอยู่บ่ซ้ำ บ่รู้คือกันจ้า ย้านบ่อิ่ม เล่นแต่หน้า ย้านบ่อิ่มจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดหลายไปก่อน <laughs> เต็มหน้าไปเนี่ย ขอโทษการความเกิดเลือด มาแล้วบ่เนี่ย แม่ป้า ตัวใหญ่จ้ะ เขาพากันมาไปเอาเค้กจ้ะ เขาพากันมาไปเอาเค้ก อันนี้睡觉 够了，够亮了。แม่ป้าว่าเพิ่นคือบ่เปิดไฟให้ เพราะไฟบ้านนี่คันเปิดหลายๆ หลอดมันเหลี่ยมจ้ะพี่น้อง
โอเค มีประมาณกัน ใช่หรอ
กลับมาเราตัวปวม เด็กน้อยเต็มอยู่ เขาพากันไปเอาเค้กจากวันเกิดลูกสาว ชอบไหม เดี๋ยวซื้อมาต่อไปนี้ ฮัลโหลก่อนมาสวัสดีครับเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
นี่มาข้างหลังมามีไหมคะ เชิญเดินไปดิ เชิญมาสวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวชิง Happy Birthday 这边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 辣辣的，这边辣的，这边辣的。
เชิญตัวเพื่อนเชิญ เชิญตัวไหนเชิญ
แล้ว
ไม่เปล่าว่าถ้าจะกินไม่บอ
妈妈。
กินไปกินมาหมดเลย
不行。
ก็ทำมากินหมดบอ บ่เหลือ
你有做吗？
มาข้างหลัง มาข้างหลังได้ท่วมเนี่ยอย่าเข้ากล้องจ้ะหลามมาพี่ ไหลห้องเมียนขั้นหนีขั้น ขั้นขั้นเต้าแล้วเจ๊หมูห้องเมียน เบิ่งเพิ่นจักหน่อยเนี่ยจ้ะเพิ่นอยากเห็น สวัสดีค่ะ
แม่我呢？
ขั้นเต้านี้มา
看到。
ดีใจจ้ะ ดีใจค่ะ ขอโทษด้วยจ้ะในความวุ่นวายพี่น้องอะลูกหลานหลาย หาคนจ้ะเด็กหน่อย คืออิ่มค่ะ สิไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เด็กน้อยเขาถ่ากินเค้กน้ำจ้ะ ไปแล้วจ้ะ กุ้งนั่นก็หัว
辣的呢，我辣椒还没有辣椒，
กับแซลมอน 2ชิ้นจ้ะพี่น้องจ้ะ
我们没有辣椒。
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายเจ้าหญิง
拜拜。
ไปเลยจ้าขอบคุณหลายๆบุญบ้านค่ะ